สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเชิญเม้นได้ตามสะดวกแซนเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ภาพนิ่งยิ้มร่าข้างกระติกหลังได้ปล่อยตัวแซนเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ภาพนิ่งยิ้มร่าข้างกระติกหลังได้ปล่อยตัวพร้อมข้อความคอมเมนต์ออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมหลังจากตำรวจภาคหนึ่งได้แถลงสรุปสำนวนพร้อมเผยสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากการจมน้ำและขาดอากาศหายใจล่าสุดสำนักงานอัยการสูงสุดได้แถลงรับสำนวนคดีแตงโมนิดามีผู้ต้องหาทั้งสิ้น6รายซึ่งแซนวิสาพัฒน์เคลื่อนไหวล่าสุดนั่งยิ้มร่าเคียงข้างกระติกหลังได้ปล่อยตัวโดยแซนเคลื่อนไหวล่าสุดผ่านไอจีของตนเองด้วยการโพสต์ภาพเคียงข้างกระติกขณะนั่งบนรถตู้พร้อมข้อความเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะใครจะพูดเรื่องเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเองปล.ออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะโดยคดีแตงโมแม่พนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์เป็นผู้กล่าวหาส่วนผู้ต้องหามีทั้งหมด6คนบนเรือประกอบด้วยนายตนุพัฒน์หรือปอเลิศทวีวิทย์ผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีใบประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย 3. ร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว 4. ทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลอง 5. แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน 6. ใช้เรือที่ไม่มีชื่อหัวเรือสำหรับข้อหาใช้เรือที่ไม่มีชื่อที่หัวเรือและข้อความร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้วพนักงานสอบสวนได้ทำการเปรียบเทียบปรับแล้วโรเบิร์ตนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ผู้ต้องหาที่2ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย 3. ร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว 4. ทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลองแซนนายแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ผู้ต้องหาที่3ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนายนิทัศน์หรือจ๊อบกิรติสุทธิสาธรผู้ต้องหาที่4ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. เพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด 2. ทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลอง นางสาวอิสรินหรือกระติกจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้ต้องหาที่ 5 ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. เพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด 2. แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน นายพีมหรือเอ็มธรรมธีรศรีผู้ต้องหาที่ 6 ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า 1. เพื่อจะช่วยผู้อื่นให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด 2. ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสำหรับผู้ต้องหาทั้ง 6 คนไม่ได้ถูกควบคุมตัวในชั้นสอบสวนเนื่องจากได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งพนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 6 คนส่งให้กับพนักงานอัยการพร้อมสำเนาแล้วในวันนี้ในชั้นพนักงานอัยการได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 6 คนและนัดมาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการในวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 เวลา 13:30 น.ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ